ด้วยพุทธบารมี ธรรมบารมี สังฆบารมี อันมีพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ ฤทธานุภาพ มหิทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ ขอพระพุทธองค์ได้โปรดประทานพรให้กับครูหมอเปียก ประทานพลังธรรม พลังธรรมรักษา และทิพยโอสถ อัสสมาตาสนาเตสิทธาอัตตสัตโตปรติอิรถาอรคิตาอรคิเต เอตารถาอรคโตอุรตติอิตารถาอุรคตาอรคิเต เอตาตัตตาสรคโตอิอะตตังอัฏฐังอัตตาสิรคโต อิระคตาอรตถาอรคิเต เอตังสิทธะอรคโต อุรติอิรณะปัตตสิทธะอนาสิโต เอตังอัตถิอิทะอัฏฐะปัตตสนะอัฏฐสิเต เอตาตัตตาสรคโตอุอะตติอิคารตาอิอะทัทธะปรคโต อุรติอิรณะปัตตสิทธิคัทธะอนะสิเตเต ตังสิตรนามนาสิโตอุอะปติอิทารตาอิอะทัทธะอรคโต อุรตติอิตรถาปุรคตาอนะสิเต อิอะตติอิทารถาอิทารถาปัตติอิทาอินะทัทธะอัตตสิเต เอตาตตาสิรคถาโอรคตาอรคโต อุรติอิรณะอัปปสทาอนะสิเตเต ติตังพุทธังติตังธัมมังติตังสังฆังติตะริทะอุอะทัทธะอนะสิเต สาธุครับ
สาธุ สาธุ สาธุ